และนี่คือ MG EP Plus พร้อมชุดแต่ง SANTO สำหรับด้านหน้าของชุดแต่ง SANTO ของเขานะคะ แล้วใส่ไปในชุดแต่งของ EP Plus คันนี้เนี่ย ดีไซน์ด้านหน้าของเขานะคะ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้าที่ใส่เข้ามาในกันชนเอ่อครึ่งหนึ่งของตัวกันชนด้านหน้าของ MG EP Plus ของเราเลยค่ะ แบ่งออกเป็นสอง layer นะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเงินแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ layer ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับ nameplate ของ SANTO ด้วยนะคะ แบบนี้ชุดสเกิร์ตด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะกินไปครึ่งหนึ่งของกันชนหน้าแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นดีไซน์ของเอ่อชุดแต่งของ SANTO นะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนการชาร์จไฟของ MG EP Plus นะคะ เหมือนทุกคลิปที่น้องหญิงรีวิวเลยค่ะเอ่อจะอยู่ด้านหน้าของโลโก้ตรงกลางแบบนี้นะคะ สำหรับด้านข้างของรถยนต์ MG EP Plus คันนี้นะคะ เริ่มเริ่มกันที่หลังคาเลยเนาะ MG EP Plus คันนี้เนี่ยราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท จะมีราวหลังคาแบบนี้มาให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ ติดตั้งทูเล่เพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะน้องหญิงติดตั้งเป็นคิ้วกันศาสตร์ให้สี่บานเลยนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ฟิล์มค่ะ ลูกค้าเอ่อ request เป็นฟิล์ม Ultimate Ceramic นะคะ ซึ่ง Ultimate Ceramic เนี่ยรับประกันถึง สิบ ปีเลยค่ะ แล้วก็ฟิล์มนะคะ พี่ปทุมวดีเนี่ยหรือว่าพี่ต๊อปนะคะ เลือกฟิล์มเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์รอบคันเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเองได้ เลือกยี่ห้อฟิล์มเองได้ด้วยเช่นกันค่ะ และถัดมานะคะเป็นกระจกมองข้างนะคะ ที่มีขนาดใหญ่สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ เป็นล้ออลลอยนะคะ หรือว่าล้อแม็กที่มาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีเงินนะคะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone ขนาดยางของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองศูนย์ห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ และพระเอกของเราค่ะ ชุดแต่ง SANTO นะคะ ในส่วนของสเกิร์ตด้านข้าง จะเป็นสเกิร์ตที่เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดชายด้านล่างเป็นสีเทาเข้มนั่นเองค่ะทำให้รับกับตัวสเกิร์ตชิ้นด้านหน้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้านหลังกันค่ะ ว่าสเกิร์ต SANTO ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะ สำหรับด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลัง แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังของ SANTO นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะสำหรับสปอยเลอร์ด้านหลังของชุดแต่ง SANTO เนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ มาให้ซึ่ง อ๋อมันจะเป็นตัวสปอยเลอร์ที่ครอบตัวสปอยเลอร์ที่มาจากโรงงานของทางเอ่อ MG EP เขานะคะ แล้วก็เว้นช่องเป็นในส่วนของไฟเบรกดวงที่ สาม ให้ด้านหลังนะคะ แล้วก็กระจกบังลมหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของมีที่ไล่ฝ้าด้านหลังให้พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ที่ฉีดน้ำในตัวด้วยค่ะ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องนะคะ กล้องถอยด้านหลังจะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยค่ะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ สาม จุดแบบนี้ค่ะ และชุดสเกิร์ต SANTO ของเราค่ะสำหรับสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นชิ้นงานที่อ๋อมีขนาดใหญ่นะคะ ถึงตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ นะคะ มาพร้อมกับสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็เว้นตัวไฟทับทิมด้านหลังให้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเงินแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ diffuser ด้านล่างเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ nameplate ของ SANTO ของเขาด้วยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของชุดแต่ง SANTO ของเขานะคะ มีทั้งหมด ห้า ชิ้นค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ เรามีชุดแต่ง SANTO ให้ ชุดแต่ง Sporty ให้ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าลูกค้าเนี่ยจะชอบชิ้นงานหรือว่าของเออชุดแต่งสำนักไหนนั่นเองนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวชุดแต่งสำหรับรุ่น MG EP Plus คันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบชุดแต่งนะคะ อยากได้ชุดแต่งสำหรับ MG EP Plus เนี่ยก็สามารถติดต่อทักเข้ามาหาน้องหญิงได้ น้องหญิงมี สาม ทางเลือกให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากใช้ชุดแต่งก็เลือกเป็นชุดแต่งได้เลยค่ะ หรือจะเลือกเป็นประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ก็ได้นะคะ หรือไม่เอาทั้งสองอย่างนี้ลูกค้าสามารถเลือกเป็นส่วนลดเงินสดได้เลยนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ น้องหญิงจัดโปรไปเลยค่ะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้า นะคะ ผ่อนนานสูงสุดเนี่ย สี่สิบแปด งวดนะคะ แล้วก็เลือกไปเลยค่ะ โปรโมชั่นที่น้องหญิงพูดไปเมื่อข้างต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งประตูท้ายไฟฟ้า หรือว่าส่วนลดเงินสด หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อทักหาน้องหญิงได้เลยค่ะเดี๋ยวให้เบอร์หรือว่าช่องทางการติดต่อไว้นะคะ และสำหรับวันนี้เนี่ยน้องหญิงขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าน้องหญิงจะพารถรุ่นไหนมารีวิวสีไหนมารีวิวขอทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ คิดถึง MG อย่าลืมคิดถึงน้องหญิงนะคะ